เมื่อวานนะครับวันที่ เก้า เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมได้รับการฝากเหรียญเข้ามาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบหก ซาโตชิ บี ซี เอช นะครับซึ่งเป็นการรับเหรียญฟรีจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับใครที่สนใจหาเงินออนไลน์แบบที่ว่าไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถที่จะถอนเงินได้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาหาเงินออนไลน์ จากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับ ซึ่งแอปนี้แค่เรากดเข้ามารับเหรียญนะครับ ก็สามารถที่จะทำเงินได้แล้วทุกคนนะ ด้วยการสะสมเหรียญให้ได้ถึงขั้นต่ำนะครับ ก็สามารถที่จะถอนเงินได้อัตโนมัตินะครับทุกๆวันอังคารนะครับ ระบบจะทำการโอนเหรียญเข้าไปยังบัญชีที่เราผูกไว้ อย่างเช่นของผมนั้นผมผูกไว้กับบัญชีของแอป Bitkub นะครับ ก็มีการแจ้งเตือนมาของเมื่อวานนะครับ วันอังคารเนาะได้มีการฝากเหรียญเข้ามาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบหก เหรียญนะครับ หรือ สิบหก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบหก ซาโตชิ บี ซี เอช นั่นเองนะครับ หรือเป็นเหรียญของ Bitcoin Cash นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยว่าในแอป Bitkub นะครับ มีการฝากเหรียญนี่ทุกคนนะ วันที่ เก้า เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นะ เวลา สิบห้านาฬิกาแปดนาทีได้รับการฝากมา และวันที่ สอง เดือนกรกฎาคมเหมือนกันนะครับ ก็คือสัปดาห์ที่แล้วก็ได้รับเหมือนกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบสอง ซาโตชิ บี ซี เอช นั่นเองนะครับวันนี้เนาะสำหรับแอปนี้นะครับผมนะก็เป็นแอปหาเงินโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแล้วก็ไม่บังคับการเชิญเพื่อนนะครับ สำหรับตอนนี้ทุกคนนะครับเหรียญของ Bitcoin Cash นะครับหรือ บี ซี เอช นั้นมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่ง บี ซี เอช เท่ากับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสาม บาทนะครับนี่เนาะใครเก็บอยู่ก็เก็บไปใครจะขายก็ขายได้ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของตัวเราเองนะครับ และแอปพลิเคชันที่เราจะมาอัปเดตในสองคลิปนี้การถอนเงินนั้นมีชื่อว่า Bitcoin Cash Giveaway นะครับเป็นแอปพลิเคชันอันนี้เลยนะครับผมนะเพียงแค่เราเข้ามากดรับเหรียญนะครับเราก็จะได้รับตังค์แล้วทุกคนนะนี่คือการแจ้งเตือนเพจเอา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าแปดหนึ่งหก บี ซี เอช วันที่ เก้า นับเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับได้ทำการฝากเหรียญไปยังเลขกระเป๋าเหรียญอันนี้เลยนะครับผมนะอ่าก็เดี๋ยวเรานะไปดูนะอันนี้คือการหาเหรียญของแอปของเขาก็คือจะมีเมนูอันนี้นะก็คือเมนูนี้แหละเป็นเมนูหลักเลยของการกดรับเหรียญด้วยการกดสุ่มรับเหรียญนั่นเองนะครับทุกหนึ่งชั่วโมงก็มากดรับเหรียญได้นะครับเมนู Offer Wall ก็เป็นเมนูเกี่ยวกับการหาเหรียญด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้วยการเล่นเกมนะครับเมนู Bonus Claim อันนี้คือการกดดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอก็สามารถส่งรับเหรียญได้หนึ่งครั้ง Playtime ก็คือเป็นเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็การทำแบบสอบถามเนาะ BitLab ก็คือการทำแบบสอบถามนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามากดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เราจะพาทุกคนนะมาสุ่มรับเหรียญกันนะครับ ตอนนี้นะผมมีเหรียญอยู่ในบัญชีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสี่ Satoshi บี ซี เอช นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการกด Spin Prize เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ทุกคนนั้นได้มาอยู่ที่ สามสิบหก นะครับ Satoshi กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรามี spin อยู่ด้วยกันสอง spin เมื่อกี้ แล้วก็ครั้งนี้ได้มาอยู่ที่ สิบสาม นะครับ แต่ว่า spin ของเราหมดแล้วใช่ไหม ถ้าเราอยากเพิ่ม spin ก็ให้เรากด more spin และดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูวิดีโอไปก่อนหนึ่งวิดีโอนะครับ หลังจากที่เราทำการรับชมวิดีโอจนจบไปแล้วก็กดกากบาทปิดไปตรงนี้นะครับ แล้วก็รอประมาณอีก ห้า วินาทีด้วยกัน พอถึง ห้า วินาทีนะครับ ก็จะมีปุ่มกากบาทให้เรากดตรงนี้ต่อนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะครับ ก็กดกากบาทปิดไปนะครับ แล้วก็ได้ spin มาเพิ่มอีก สาม ครั้ง แล้วก็ spin ต่อไปได้เลยนะครับทำไมเราถึงต้อง spin อีกนะครับ เพราะว่าเราจะมาลุ้นโบนัสตัวนี้ทุกคนนะ พอได้ตรงนี้มันจะเด้งมาขึ้นตรงนี้ทุกคนนะ ถ้าเราได้สีทองนะ มันจะได้แจ็คพอตเลยทุกคนนะครับ มันจะเยอะกว่าข้างล่างแน่นอนในส่วนของคะแนนนะครับ อันนี้ก็กด spin กันต่อไปได้เลยนะครับผม ปังนะครับ จะลงที่ตัวสีทองหรือเปล่ามาดูกันนะครับ โอ้โห เลยไปเมื่อกี้ทุกคนนะเหลือครั้งหนึ่งนะครับของโอกาสของเราในครั้งนี้ ส่วนใหญ่นะครับแจ็คพอตจะแตกก็ต้องทำกลางคืนนะครับ ดึกๆหน่อยนะที่ผมเคยได้มานะ อันนี้ผมขอเลือกเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า แต่ถ้าใครอยากเพิ่ม spin ต่อ อยากเล่นต่ออยากกดต่อก็สามารถที่จะกดที่ more spin กันต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตปิดแค่นี้แล้วกันเนาะกดเข้าไปเลย แล้วก็มันก็จะเด้งออกไปนะครับ แล้วก็มีตัวจับเวลานะครับ นี่คือตัวจับเวลาข้างนอกทุกคนนี่ทุกคนนั่นเลยเวลาประมาณ ห้าสิบเจ็ด นาที ก็สามารถที่จะมากด spin ต่อกันได้เลยนะครับ เมนูต่อมาคือ Offer Wall อย่างที่ผมบอกนะเมนูนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับงานออนไลน์ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ให้เราทำแบบสอบถามนะครับ จาก Playtime Offer นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ กด skip เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีแอปพลิเคชันให้เราดาวน์โหลดนะครับผมอย่างเช่นแอปพลิเคชัน Cake Shock นะ ก็ให้เวลาประมาณ เก้าสิบ วันในการทำภารกิจของเขาให้สำเร็จนะครับ กดที่ More นะเพื่อที่ดูรายละเอียดอื่นๆ ในส่วนของ Reward Condition หรือเงื่อนไขการถอนเงินนะครับ หรือเงื่อนไขการรับรางวัลนะครับ เขาบอกว่ารางวัลนะจะได้รับก็ต่อเมื่อผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็ต้องเป็น only new user หมายถึงหมายความว่าต้องเป็นผู้ใช้งานใหม่ไม่เคยสมัครสมาชิกมาก่อนจากแอปพลิเคชัน Cake Shock นั่นเองนะครับผมนะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราเล่นนะครับ Next Task นะครับจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ซาโตชิ ขึ้นเลเวลสองนะไปขึ้นเลเวลสามก็ได้หนึ่งร้อยสองซาโตชิเช่นเดียวกันนะครับผม ต่อมาก็เป็นในส่วนของ BitLab นะครับ BitLab ก็เป็นค่ายจากการทำแบบสำรวจหรือการทำแบบสอบถามนะครับ ก็เป็นการตอบเป็นงานตอบแบบสอบถามนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเรา จะทำแบบสอบถามเราสามารถที่จะเลือกหมวดหมู่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมวดหมู่ Other หมวดหมู่ไลฟ์สไตล์หมวดหมู่อ่า Other แล้วก็หมวดหมู่อาหารนะครับ อ่าแล้วก็หมวดหมู่ช้อปปิ้งนะครับอ่านี่เลยทุกคนนะ เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะทำแบบสอบถามหมวดหมู่ไหน และเน้นย้ำว่าทำในหมวดหมู่ที่มีดาวเยอะคะแนนเยอะนะครับผมนะ ก็จะคุ้มกว่านั่นเองนะครับ แบบสอบถามก็ถ้าใครทำไม่ผ่านก็จะถูกปลิวไปนะครับ ต่อมาก็เป็นจาก Make Money Offer Wall นะ Review นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามและการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับผม ต่อมาก็เป็นในส่วนของ Bonus Claim Available นะ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นงานเกี่ยวกับการดูวิดีโอ แล้วก็สุ่ม spin นะครับ ทุกครั้งที่เราจะสุ่ม spin รับเหรียญฟรีนั้น เราต้องทำการ get reward หรือกดดูวิดีโอนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วจะมีวิดีโอเข้ามา เราก็ดูวิดีโอตรงนี้ให้จบนะครับ โอเคทุกคนนะก็กดกากบาทปิดไปนะครับ นี้เราก็รอประมาณอีก ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็กดกากบาทต่อไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็นับให้เรากด Claim Reward นะครับ หรือการกดเพื่อที่ว่าจะทำให้ระบบทำการสุ่มนะครับ นี่ทุกคนนะ ระบบก็จะสุ่มไปนะครับ ครั้งนี้ได้มาอยู่ที่ เท่าไหร่ สามสิบเอ็ด นะครับซาโตชิก็กด Continue นะครับอ่า แล้วก็นะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของอ่า Invite หรือการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ จะได้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ กดเข้าไปเลย ให้เราทำการ Copy ลิงก์นี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้เราทำการไปแนะนำนะให้คนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ผ่านลิงก์ของเรา และเมื่อคนที่เราแนะนำมานั้นเขาทำการเล่นแอปนี้ แล้วก็ทำคะแนนได้ เราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะครับเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของเงื่อนไขการถอนเงินนะ ก็ตรงนี้เลยให้เรามาที่คำว่า Control Panel ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็มาเลือกที่ Payment Short หรือการตั้งค่าการชำระเงินตรงนี้นะครับ แนะนำเลยให้เราเลือกที่มีจำนวนน้อยๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าหากว่ามันปรับขึ้นนะมันมันมันจะทำให้เรานั้นโอกาสในการรับเงินนั้นมันก็ใช้เวลานานเนาะ ผมมักจะเลือกน้อยสุดก็คืออยู่ที่ ห้าพัน ซาโตชิ เหมือนตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสิบ ซาโตชิ แล้วก็ผ่านไปแล้วในส่วนเงื่อนไขเนาะ ระบบก็จะทำการแจ้งเตือนว่านะครับ การชำระเงินถัดไปนั้นน่าจะเกิดขึ้นวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคมนะ จะมีการโอนเหรียญไปเพราะว่าเรานั้นได้มีเหรียญมากกว่า ห้าพัน ซาโตชิในส่วนของบัญชีแล้วนะครับ โอนไปยังกระเป๋าที่เราผูกไว้นั่นเองนะครับผมนะ และนี่คือการหาเงินออนไลน์จากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า Bitcoin Cash Giveaway นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจแล้วก็ชื่นชอบแอปพลิเคชันการหาเงินฟรีแนวนี้สามารถที่จะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ แล้วก็ ไปร่วมการหาเงินกันได้เลยนะครับอย่าลืมทุกคนนะก็คือไปเปิดบัญชีของ Bitkub ด้วยเอาไว้ในการโอนเหรียญแล้วก็ขายเหรียญในตลาดนี้แล้วก็พอเวลาขายเหรียญแล้วก็สามารถที่จะโอนเงินเป็นเงินสดของไทยบาทเนาะเข้าบัญชีของธนาคารได้เลยนะครับแต่ก็ต้องสมัครนะต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็เขาจะสอบถามเกี่ยวกับการตอบคำถามก่อนเนาะเราก็ไปศึกษาวิธีการเปิดบัญชีของแอป Bitkub ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาผูกไว้แล้วก็มาสมัครสมาชิกแล้วก็ผูกไว้กับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าฟรีเออไม่ใช่ Bitcoin Cash Giveaway ได้เลยนะครับโอเคทุกคนนะครับวิดีโอนี้นะครับก็ยังไงก็ตามฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับถ้าคุณดูคลิปนี้จากจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วก็ใช้มือถือ Android หรือ iOS นะครับนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันด้วยเพราะว่าเวลาที่ผมหาแอปใหม่ๆก็จะหา ทั้งสองแอปทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับเพื่อนๆก็จะได้เล่นกันนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ